สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ อยู่กับช่องวุฒิเขมราฐรถไถซิ่งเหมือนเดิมนะครับ พามาดูงานโคกหนองนานะครับ โคกหนองนาโมเดลนะครับ อ๋อ เป็นงานของ พัฒนาชุมชนนะครับ อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ นี่นะครับ โคกหนองนานะครับ เอ่อ พาชมผลงานที่ เขาขุด ตัวที่เขาเสร็จก่อนนะครับนี่เห็นไหม เป็นโข่งเป็นโคกเป็นสานะครับ ผลสามปีนะครับ นี่นะครับ โกเบโก เอส เค สองร้อย Mark หก นะครับ ติดปีก slope ด้วยนะครับ นะ สวัสดีครับ
ไปหยัง
มาเบิ่งผลงาน <laughs> เบิ่งผลงาน
เบิ่งผลงาน
ครับ
บ่บ่
สามไร่บ่ครับตัวนี้
คือสีเมียน
ครับ
ข่อยบ่ได้วัดน่าจะสามไร่เพราะว่าเงินมันแสนไปสามเรา
โอ้
บอกสามกับสามตัว ก็บ่ได้ถามเขาเจ้าว่าจักไรจักไรนะ
ครับ ใส่ปีกคุดงามดีขนาดเนาะใส่ปีกเข้าไป
บอกงามอยู่บ่เออเออข่อยคนมักย่องอยู่อ่ะ
งามอยู่นี่ <laughs> ขึ้นบางอย่างอยู่นี่
เขาเจ้าคือบ่มาแทกน้องข่อยนอหรือว่ามื้ออื่นข่อยจะสิมาแทก
เพื่อนหัวจักมันคำแหละ
เออ
ครับ
ทำแบบไปรอที่เซิร์งเล่นเนาะ
แม่นแหละ
เนี่ยมีแห้ง
ถ้ามาปีไปเห็นนะ <laughs>
จักเซิร์งได้บ่ได้ นี่เฮ็ดบิดมานี่เฮ็ดแทบว่าจะเครื่องมือ
ตัวใดครับ
แต่ว่าสิได้ตัดไปนี่ใหม่ เพิ่นอ้อมนะอ้อมไปหั่น
อืม
บ่ได้บ่ผ่าน
บ่ผ่าน
บ่ผ่าน
เฮ็ดจั่งใดใหม่บัดนี้
คือบอกว่าบ่ผ่านบ่บ่ผ่านนี่แถวเขาว่าจะได้เป็นผู้จ่ายเงินข่อยได้นี่ข่อยจนว่า
เฮ็ดไปเฮ็ดเฮ็ดไปจั่งนี้บ่ครับ อ่า
ผู้ต้องสาว่ากันคือกัน
ครับ
มันบ่มันบ่ทันฮอดสิบเอ็ดเมตรมันมันไผสิผ่านอ้าวข่อยขุดมาได้แล้วมันก็สิฮอด บ้า
<laughs> สร้างสร้างอบตบ่
บ่
พวก
เจ้าของนา
อ๋อเจ้าของนา แต่ว่ามันมีงานไรหนึ่งของผมนะผมเป็นจักสิเฮ็ดบ่เฮ็ดได้ไหม
เจ้าสิเฮ็ดหยัง
นี่แหละ โคกผมก็
ผู้ใดเอาให้ นายอำเภอ
ของอัน ผู้ใหญ่บ้านมันสิพูนครับ มันเป็นตายากผมก็เลยเสยอยู่เดี๋ยวนี้
มันไม่สิไปยากอีหยัง ขุดแล้วแล้วก็แล้ว
แม่นบ่ว่าแต่ถึงคิวดินเขา
เออ ว่าแต่มันถึงคิวดินอย่าไปคิดเรื่องมันยากข้ออย่างยากนั่นแหละมันสิกลายเป็นง่าย
ครับ
เจ้าสิไปทา มองหันยากมองนี้ง่ายมองหันยากมองนี้ง่าย
จะว่ามาเบิ่งผลงานมันเป็นจั่งใด ว่าแต่ถึงคิวดินเขาเนาะครับเนาะตอนนั้นไร่หนึ่งก็ บ่หลายปานใดไปนี่ประมาณ
โอ้ยไรหนึ่งกับทอนี่มานี่
น้อยๆอาน้อยๆครับ
มันสิหลายอิหยัง เฮ็ดไปตามเขาบอกหันแล้วก็แล้วตัว
อ๋อ
บัด บัดยามอื่นแห่งยากตัวคือบ่บ่พากันเศร้าซั่น
<laughs> แฮ่งยากกว่ายามเงิน
เดี๋ยวเบิ่งให้แตกเป็นแซวอยู่หันคือพากันเฮ็ดซั่น
<laughs> ให้แตกเสียวๆครับเดินอยู่บ่ เดี๋ยวพาดูผลงานก่อนนะครับ
ว่ามันนกแตกออกจากห้างก็ยังพากันสู่อยู่อันซ้ำขุดน้องซื่อสิไปย่านความพอมันจะ
<laughs>
ไฟแห้งบ่เคยครับ บ่ได้ขับรถจักเทื่อนี่
เออ คือได้ขับเองครับ
ขับเองตัวมันบ่มีคน
บ่มีคนบ่
เออ
<laughs>
ข้าไปนำรอจ้าง
เออ
ซื้อนี่ละ
นำเองโลดเนาะ ค่าน้ำไหล <laughs>
ท่านเอาไปได้มามันก็มาจ้างเสียงอื่น
ก็บอกว่าตัวนี้ขุดไม่ผ่านนะครับเดี๋ยว ผ่านยังไงเนาะ คือยังมันมีแบบอยู่นะครับ อ๋อ ยังไม่ติดปีกสโลปนะครับฝั่งทางนี้นะ อ๋อ มุนปุยนะครับ อ๋อ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โคกหนองนาโมเดลนะครับ คลิปนี้ไม่เน้นรถนะครับเน้นดูผลงานนะครับ ตัวนี้อาจจะเรียกคลองไส้ไก่นะ ตัวนี้นี่ โอ้ย คืนเป็นโศกนะครับ ดูความคดเคี้ยวนะครับ สมกับ เป็นคลองไส้ไก่นะครับเบิ่งเอานะครับ โค้งโง่ไป นี่นะ ก็จะประมาณนี้นะครับดูคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวพาไปดูสระก่อน ไปดูสระเสร็จแล้วก็ค่อยไปดูรถนะครับดูรถตอนช่วงท้ายๆคลิปเอาแล้วกันนะครับ อยู่บ้านนาเจริญนะครับ อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ พามาเบิ่งสระนะครับ เสียกี้แกขุดไว้บ่ฮู้ว่าสิงามบ่นะครับ ดู อู้ กี่เมตรนี่ โอ้ภาพอาจจะสั่นหน่อยนะครับ ต้อง ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ ถ้าภาพสั่นนะครับ โอ้ยแม่นเอียงเลย <laughs> โคกหนองนาโมเดลนะครับ นี่สระนะครับตัวนี้นี่ โอ้ ของไส้ไก่นะครับ อ๋อ เดี๋ยวจะพาไปดูรถแล้วนะครับ ผมว่าจะโดดข้ามนะครับ กลัวมันโดดไม่ข้ามนะครับ ใช้เป็น KOBELCO เอส เค สองร้อย Mark Six นะครับ Mark Six Super นะครับ น่าจะ Super นะครับ รุ่นนี้นะ เดี๋ยว ย้ายมุมก่อนนะครับ มันย้อนแสงนะครับ โอ้ตายแล้ว อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ กว่าจะข้ามมาได้นะครับ กระโดดข้ามหมดนะครับ <laughs> เกือบโดดวิด นี่นะครับพื้นที่สามไร่นะครับ โคกหนองนาโมเดลนะครับ ก็ไอ้เจ้านี่นะครับเป็นคนขุดเนี่ย โกโก้ เอส เค สองร้อย Mark Six Super นะครับ น่าจะถมตรงนี้นะครับ อาจจะไม่ตรงแบบนะครับ เดี๋ยวดูก่อน มะม่วงล้นนะครับ มะม่วงอะไรนี่ ม่วงมันบ่แบบนี้นี่ น่าจะมะม่วงมันนะครับฟ้าลั่น ก็นะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับก็ผลงานก็ยังไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะตามดู นะครับว่า เสร็จแล้วมันจะออกไป ออกมาในรูปลักษณะไหนนะครับหน้าตามจะเป็นยังไงครับ ต้องกดต้องคอยเอ่อ ติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้า อี พี หน้านะครับ เดี๋ยวผมจะเข้ามารีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับช่องวุฒิเขมราฐรถไถซิ่งนะครับก็ นะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตหน้างานโคกหนองนาให้ให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ อ๋อ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ลากันไปกับเจ้าโกเบโก เอส เค สองร้อย Mark หก นะครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีนะครับ